ฝันเป็นจริง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น สี่ แปด เลขชุดสองตัว สี่ สาม สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เลขเด่น เก้า เข้าหลักหน่วยบน ปกนิตยสารหวยล็อตงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น เจ็ด ศูนย์ หก เลขเด่นในตาราง ศูนย์ สอง หก เจ็ด หนึ่ง ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เลขเด่นในตาราง สาม เข้าหลักหน่วยล่าง เจ็ด เข้าหลักร้อยหลักสิบบน นำเลขเด่นในตารางปกนิตยสารหวยล็อตจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง หก สอง เจ็ด สอง ศูนย์ หก เจ็ด หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ผังเลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ให้เลขเด่น เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เลขชุดสองตัว เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เลขชุดสองตัว เจ็ด เก้า เข้าสองตัวบน